เครียดอยู่ครับ ตึงอยู่ เต็มที่ครับ
ทำเต็มที่ครับ
เต็มที่นะฮะอย่างที่เขาบอกนะครับ
เครียด
ครับทำเต็มที่
ครับผมรอฟังสัญญาณนะครับผม
ครับ
ครับผม
อาจจะไม่ได้สัมภาษณ์ทุก
ไปถอดเสื้อดิถอดเสื้อ
ขออภัยด้วยนะครับตรงนี้
ใช่ครับแม่
แล้วตรงนี้ทั้งคู่กำลังแย่งกันนะครับตรงนี้แล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับจีครับ
จัดไปฮะเริ่มกันเลยครับพี่บิลลี่
เรามาเริ่มกันเลยครับ
เจียมาว่ะ
แล้วมาครับจีสำหรับคู่นี้นะครับ Intelligent มาทางกับ JAK ครับจีครับสำหรับรอบนี้ครับสลัมบอยวิ่งนำมาเหมือนเดิมครับส่วนทางด้านของ Intelligent เป็นทางด้านของ Stay by Double Tap ครับวิ่งนำมาเหมือนกันครับยังไงตอนนี้วิ่งเปิดเข้าไปแล้วสลัมบอยวิซิดอเข้ามาเปิดกันด้านของเสกครับยังไงตรงนี้ดูในโซเชียลไปได้นะแล้วเขามีทางด้านของเจตตี้เข้ามาตัดให้ต่อแล้วไงจังหวะนี้ฮอกคายชนกับทางด้านของจอร์ดไปครับยังไงนูเนียโซเซียครับจังหวะนี้ยังสาวกันอยู่ครับยังสาวกันอยู่ครับยังนูเนียโซเซียยังอยู่ยังแยกเป็น2วงครับตรงนี้ด้านขวาเป็นทางด้านของโชคกับจุงจิและฮอกคลายนะครับต่อยทางด้าน3-3นะตรงนี้ฮะนูเนีย
พี่ดูไอ้หัวแดงต่อยดิไอ้เหี้ยมึงต่อยนัวไปปะไอ้เหี้ย
ยังไงครับแล้วทางด้านเจตตี้ต่อยทางด้านสเตทไปครับแล้วตรงนี้ก็จัดกระจายนูเนียนูเนียนะครับ
1-1กันว่ะจุงจิ1-1ว่ะ
ทางโชคนะเดี๋ยวแล้วเป็นทางโชคเก็บทางด้านเซนเซนไปจังหวะเจ็บเก็บฮอกคลายไปแล้วมืดมิดเก็บสลัมบอยไป
เจ้าหนูเซอร์ครับพี่บิลลี่ครับเจ้าหนูเซอร์ฮะดูเลือด
ตรงนี้ฮะยังนวลเนียวงนวลเนียอยู่แล้วตรงนี้เหมือนดักภาษีมาทางด้านใครเอ่ย
เหี้ยโดนมา2-1ไอ้สัตว์
เพิร์ดได้ครับเก็บทางด้านของสเตตต่อยกันเองไปเดี๋ยวยังไงจังหวะนี้เป็นทางเจสตี้ต่อยทางด้านของเพิร์ดไป
โดน 2-1 นี่2-1ล่วงปะล่วงปะ
JK ยืนเยอะมากครับตรงนี้แล้วไปครับไปต่อยมืดมิดมาครับแล้วเพื่อนมาช่วยอีก3-4คนครับยังไงตรงนี้ครับเป็นด้านของมืดพา
ที่มันช่วยกันดีจัด
มืดมิดโดนเวทต่อยแล้วเวทต่อยไหมแล้วเวทต่อยแล้วเวทต่อยเซอร์เข้ามาต่อยเรียบร้อยเป็นจริงจีเก็บมืดมิดไปทำให้ JAK ขึ้นนำสกอร์1-0ครับ
โอ้โหสุดจัดกันเลยนะ1-0นะครับผมไวมากฮะ
ตึงจัด
ไงฮะตรงนี้โอ้โหแทบหมดลมเลยฮะตรงนี้ครับลมหายใจแทบสิ้นนะตรงนี้
ใช่ครับผมเนี่ย
แม่ต้องบอกเลยคู่นี้
middle fail ทั้งสองเลยเหรอ อันนี้ก็ middle fail เหรอ
เชียร์เจนมานะครับผมรักจากธนาคาร
เอาอยู่นะ
ธนาคารมาครับในคอมเมนต์ได้เลยฮะ
ครับแล้วเรานี่ครับวิ่งมาฮะตรงนี้ วิ่งมาครับสลัมบอยเวสเซดอวิ่งเปิดต่อครับเสกเข้าไปต่อครับยังจังหวะนี้เข้ามานัวต่อครับอย่างนี้ต่อยมาครับต่อยมา
มันต่อยเสร็จแล้วมันหนีเลยเห็นปะมันต่อยหนึ่ง
สาวอยู่ครับตรงนี้ยังนัวกันอยู่อนุเนียเนปาลครับตรงนี้
JK แม่งแพ็คดีจัด
ตรงนี้
แพ็คตรงเนี้ย
ยังสาวครับตรงไงตรงนี้ครับเป็นทางของเจสซี่เข้ามาต่อยครับทางด้านของสลัมบอยเข้ามาต่อยครับยังไงตรงนี้ครับตรงนี้เนปาลข้างหลังเป็นทางด้านของไปต่อยกับทางด้านของวิสคอน
อ๋อนี่วิ่งไม้หลังสุดเลยเห็นปะไอเนี่ยวิ่งไม้หลังสุดเลยปะวิ่งคอยดูเพื่อนอะ
ด้านของสลัมบอยเข้ามาต่อครับยังไงตรงนี้เราเต้ต่อยกับเพิร์ดไปเราเต้ต่อยกับเพิร์ดไปแล้ว
เขาวิ่งเข้าหลังสุดเลย JK อะไรเงี้ยชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้
จอต่อยกับเวทจอต่อยกับเวทไอ้หนุ่มปีศาจไอ้หนุ่มไซย่าตรงนี้ต่อย
ไอ้หนุ่มไซย่า
ตรงนี้ต่อยไป
ไอ้ชาวไซย่าเขาไปเอามาจากไหนกันวะไอ้เหี้ยเรียกกันใหญ่เลย
ครับที่จะได้สกอร์ในนี้ไปครับ
ใครเป็นคนเรียกวะ
เดี๋ยวเวทต่อยกับจอร์ดไปครับสลับบอลเข้ามาตัดให้ครับตรงนี้ครับไม่ต้องเพิร์ดต่อยกับลอเต้ไปโอ้โหกระจัดกระจายไปก็คุณเป็นวินคนเปิดเก็บจากไปแล้วเวทจอร์ดไปครับยังไงจุงจีเจ็บทางด้านท็อปแคทไปสเตทกับทางด้านของใครไปเอ่ยเวทต่อยกับมืดมิดให้ตรงนี้ยังสาวอยู่แล้วเป็นทางด้านของ JK ได้เปรียบคนหนากว่าตรงนี้จะฮอกคายเก็บทางด้านสเตทไปยังไงยังไงยังไงคือเวทต่อยแล้วเวทสาวแล้วมีจับเต้เข้ามาต่อยให้ยังไงวินไม่ไหวเป็นลอเต้เก็บวินไปครับตรงนี้
สุดจัดนะครับพี่บิลลี่แม่ ไวมากครับ
2-0นะ
2-0นะฮะไวมากครับแน่
ต้องเจอกับ LK ว่ะเนาะ
สุดจัดจริงๆนะครับ
เซตเนี้ยต้องเจอกับ LK ว่ะน่าสนุกอะ
ใช่ครับ
ไม่ได้นะฮะ
ต้องเจอกับ LK ว่ะได้เจอปะได้เจอวันนี้ปะได้เจอวันนี้ปะ
โอ้โหคอ
ได้เจอวันนี้ปะ
ตรงนี้นะ
ฮะ LK ตกรอบแล้วเหรอ เจอทีมอะไรอ่ะ
หนึ่งสาวเข้ากี่ทีมครับพี่บิลลี่มี
ไปครับติงติงติงแล้วติง
เริ่มเลยครับเจ้าหนูเซอร์
เราวิ่งไปครับ
เจ้าหนูเซอร์ห้อย
เราเจอกับทางด้านของพี่ฮาวเวิร์ดครับยังไงสลับบอลเข้ามาต่อยต่อครับเสร็จก่อนมาครับยังไงพี่ฮาวเวิร์ดเข้ามาต่อยครับยังไงวันนี้แล้ว
แพ้3-2
มาครับยังไงโดน
ตึงอะไอทีมที่ชนะ LK ได้ตึงนะ
ครับเจตตี้เข้ามาต่อยครับตรงนี้ตรงกลาง
ดูเนี่ยแม่งวาร์ปจัดอะไอ้เชี่ยแม่งวาร์ปจัดไอ้เจ็ดอะ
ตรงนี้ฮะโดนเนโซเซียครับ
แบบลำจัดอะ
แถบเข้ามาต่อย
แม่งต่อยกันลำจัดอะ
ต่อยทางด้านของเพิร์ดมาฮะเพิร์ดต่อยมาฮะเพิร์ดต่อยมาฮะยังด้านของเพิร์ดเข้ามาต่อยครับเวทเข้ามาต่อยครับยังไงจังหวะนี้โดนเนโซเซียได้ว่ายังไงต่อยต่อครับยังไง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 ครับแล้วจังหวะนี้ยังสาวมันไปเก็บพี่ฮาวเวิร์ดไปครับพี่ฮาวเวิร์ดครับเก็บไปครับเพิร์ดเก็บทางด้านของใครไปแล้วจังหวะนี้ครับทางด้านของสลัมบอยตัดทางมือนี้ไปครับยังไงจังหวะนี้โอ้โหทางด้านของเจสซี่กับแซดบอยไปครับยังไงโอ้โห
ใช่ฮะ
ภาษีมาทางด้านของ JK ด้วยตรงนี้
สลัมบอยเจอกับมือมีดครับพี่บิลลี่
หน้าหลายตาครับยังไง
โอ้เลือดเต็มคนหนึ่งเลยป่ะน่าไอ้กลัวเลือดไอ้กลัวเลือดหมดดีกว่า
นี่คือฝีมือรัวๆ JK มากหน้าหลายตายังไงยัง
ฮอกคลายไม่ใช่สลัมบอยครับ
ฮอกคลายเข้ามาต่อยมืดมิดครับยังไงเอ่ยเขาแล้วถ่ายไปครับแล้วถ่ายเสียจอร์จเก็บจุงจีไปครับแล้วเรียกว่าเจตตี้เก็บทางด้านของฮอกคลายเก็บมืดมิดไปยังไงโอ้โหแล้วเป็น JK ครับปิดสกอร์ไป3-0ครับ
คนภาคไอ้ยี่ไข่ไว้
พี่บิลลี่ครับ3-0นะฮะ
ใช่ฮะจีครับเพลงครับ
จัดไปครับ
เปิดอีกแล้ว
จัดให้นะฮะ
คนภาคแม่ง
ด้านของเอิร์ธไปฮะแล้วยังไงจังหวะนี้สูสีครับยังไงลักกี้เก็บมาโอ้โหผัดกันได้ผัดกันเสียตรงนี้
ดู LK ดิ
แผนยังกระจายอยู่ครับแล้วตรงกลางนะซัดกันไปครับแล้วยังไงจังหวะนี้ครับดูเซตตรงกลางครับยังไงจังหวะนี้ครับจี
ยัดกันแล้วครับผมจังหวะนี้วงนัวโซเชียลในปานครับแล้วโวเทคยัดกับลักกี้ครับยังยัดกันอยู่ฮะโอ้โหแล้วเอิร์ธไทก้าแล้วเจอดาร์ฟจากชิดิ้งยัดอยู่ครับผม
ครับแล้วผัดกัน
โดนเจอกับโอชิเด้งกันอยู่ครับผัดกันเด้งผัดกันเด้ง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 ฮะโอ้โห
ใช่ครับผัดกันเด้งนะตรงนี้ไม่มีใครยอมใครจริงๆครับจีครับแล้ว kill feed แรกจะมาเป็นของใครครับตรงนี้ใครจะได้ kill feed แรก
แล้วดาร์ฟเจอกับจอนครับดาร์ฟพักกับจอนอยู่ครับ
เหมือนไคโลจะไม่ไหวครับตรงนี้ไคโลลงไปก่อนโดนทาโร่เก็บไปครับ
โอ้โห ไปมาครับแล้วเจจากชิดิ้งเก็บใครไปครับเมื่อกี้ เหมือนจะเก็บเอิร์ธไปนะฮะ
เอ่ยไหวไหมไหวไหม
เชียสตาเจอกับคอบ้าครับแล้วทาโร่
เก็บเฮอริเคนไปแล้ว
จังหวะนี้เชียสตาจะเก็บสองไหมครับพี่บี้ดูครับ
โอ้โห
โอ้โห
ยังไงจังหวะ
เหี้ยเหลืออย่างเยอะไอ้สัตว์
ครับ
ยังไงฮะจี
โอ้ภาษีมันจะเป็นของ โบเทนะครับพี่บิลลี่
ใช่ครับโบเทคนเยอะกว่าตรงนี้จะไหวไหมฮะตรงนี้
มีเจเชสตามีเจเชสตามีเจเชสตาครับแล้วเชสตาเก็บสาม
โอ้ภาษีมันน่ะโวเทคครับโลกสุดท้ายสโนเบลครับ
สโนเบลลิ
สโนเบลอ๋อเบลอยู่ทีม LK เหรอ
ต่อยหลังมาแล้วจังหวะนี้ดับเข้ามายัดทางหน้าโดมินครับสาวต่อยังไงสโนเบลไหวไหมเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยครับโวเทคชนะด้วยสกอร์3-2นั่นเองครับ
โคตรตึงอ่ะ เชี่ย
ไปต่ออย่างบ้า
LK โดนไปแล้วอ่ะไอคนที่สู้ไอคนที่ชนะ LK นี้ตึงชิบหายเลยนะมันแข่งต่ออีกปะ
อ๋อโอเคแข่งแล้วเหรอครับ
LK ตกแพ้ไปแล้ว
ทีมอะไรโดนทีมอะไร
ไม่รู้อ่ะ KO อะไรสักอย่าง OK ไม่รู้อ่ะ